แรกผมขอเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นพดล อินนา ซึ่งท่านขออนุญาตฉาย PowerPoint ประกอบการอภิปรายด้วย ผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อ ห้าสิบห้า ครับเรียนเชิญท่านนพดลครับ
ครับ ขอสไลด์ด้วยครับ <coughs> กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนพดล อินนาสมาชิกวุฒิสภา กับผมขออภิปรายพระราชกำหนดภาษีส่วนเพิ่มพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอสไลด์ขึ้นเลยนะครับ ตามที่รัฐบาลได้ ออกพระราชกำหนดฉบับนี้ แล้วอ้างถึงมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีเหตุผลว่าเป็นกรณีฉุกเฉิน มีความจำเป็นรีบด่วน ที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งก็เป็นไปตามวรรคสองของรัฐธรรมนูญฉบับนี้อ้างอิงถึงวรรคที่หนึ่ง ซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคง ทางเศรษฐกิจของประเทศ ที่จริงแล้วเหตุผลที่จำเป็นต้องออกนั้นท่านประธานที่เคารพครับ เนื่องจากเราเพิ่งเข้าไปเป็นสมาชิก ขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและพัฒนาหรือเรียกโดยย่อว่า โอ อี ซี ดี แล้วองค์การนี้แหละครับ ที่มีมวลสมาชิกร้อยกว่าประเทศ ท่าน ได้เสนอให้มีการปฏิรูประบบ ภาษีระหว่างประเทศ เพื่อให้ประเทศต่างๆได้เก็บภาษีจากธุรกิจข้ามชาติอย่างเป็นธรรมมากขึ้น หรือที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือมาตรการ ป้องกันการกัดกร่อนฐานภาษี ระหว่างประเทศ ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ที่ ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวสรุป ซึ่งก็เป็นรายละเอียดที่สำคัญและดีมากและผมเห็นด้วยเกือบทุกประการเลยนะครับ พระราชกำหนดฉบับนี้นั้น มีผลบังคับใช้กับนิติบุคคลข้ามชาติ ที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวว่าขนาดใหญ่ที่มีรายได้ไม่น้อยกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านยูโร ถ้าเทียบอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันนี้ ก็คงประมาณตกประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท ซึ่งก็เป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะอยู่ลงทุนที่ในประเทศหรือไปลงทุนต่างประเทศเนี่ย ก็ต้องเก็บภาษีขั้นต่ำหรือที่เรียกว่า เอ จี เอ็ม ที เนี่ย ให้ถึงขั้นต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่มีพรบพรกฉบับนี้เนี่ยนะครับหรือกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ไทยก็เสียเปรียบ เพราะว่าประเทศอื่นก็เก็บแทนเราได้เหมือนกัน ทีนี้มีข่าวในสื่อมวลชนออกมา ว่า รัฐบาลก็คาดการณ์ว่าจะได้ภาษีเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ผมก็เอาใจช่วยนะครับ ก็อยากให้ได้มากกว่านั้นซะด้วยซ้ำไป แต่ผมก็ยังหวั่นใจเหมือนกันครับ เพราะว่ามีหน่วยงานหลายหน่วยนะครับ ที่ได้ประเมินและทำการวิเคราะห์ว่าไอ้ภาษีส่วนเพิ่ม จี เอ็ม ที เนี่ยนะครับ ผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์เนี่ยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็เป็นต้นว่าสหรัฐอเมริกาหรือ ยี่สิบ กว่าประเทศในสหภาพยุโรป จะมีส่วนแบ่งจากภาษีส่วนเพิ่มนี้ประมาณสัก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และประเทศถัดมาก็คือกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ เป็นต้นว่าพวกจีน บราซิล แอฟริกาใต้ พวกนี้จะมีส่วนแบ่งจากภาษีส่วนเพิ่มที่จะเก็บได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศกำลังพัฒนาอีกเกือบร้อยประเทศนั้นนะ รวมทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็จะมีส่วนแบ่งประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ท่านประธานที่เคารพครับ ในปีที่ผ่านมาอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไปนะครับ ผมไปเห็นมาก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าประเทศที่ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศในแถบยุโรปแหละครับ ในเอเชียก็มีอยู่ สาม ประเทศ คือญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และเวียดนาม ในเวียดนามนั้นหลังจากประกาศใช้บริษัทขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น ซัมซุง Intel และก็ แอล จี เนี่ยก็ประสบปัญหาพอสมควร ซึ่งรัฐบาลก็พยายามที่จะหาทางเยียวยาและช่วยเหลือ สำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ เราคงต้องเตรียมมาตรการเช่นเดียวกัน เพราะกฎหมายนี้เพิ่งมีผมนะครับ ใช้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมคือเดือนนี้ เดือนนี้นะครับ อันนี้ผมถือว่ามันเป็นความเป็นการท้าทายนะครับ ภาครัฐหรือรัฐบาลในการที่จะต้องไปปรับปรุงอีกหลายๆด้าน เพราะในอดีตนั้นเราเคยใช้คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ที่จะไปดึงดูดนักลงทุนต่างๆ ชาวต่างชาตินั้น โดยยกเว้นภาษีให้บ้าง ลดหย่อนภาษีให้บ้าง ซึ่งบริษัทเหล่านั้นก็เสียภาษีส่วนใหญ่จะต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตั้งแต่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทเหล่านั้นก็จะต้องเก็บถูกเก็บภาษีเพิ่มขึ้น หรือเรียกว่า top up tax นั่นเองนะครับ ให้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละครับที่กับผมเป็นห่วง และอยากจะฝากรัฐบาลเพื่อจะเตรียมการต่างๆ ให้พร้อมในการที่จะรองรับสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้น ท่านประธานครับ ท่านรัฐมนตรีกล่าวชัดเจนครับว่าต่อไปหลายๆประเทศร้อยกว่าประเทศนี้ ก็จะมีการออกกฎหมายลักษณะเช่นนี้ หลายประเทศที่เจริญแล้วประเทศที่พัฒนาแล้ว เขาเตรียมความพร้อมผมเชื่อว่าได้ดีในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยก็คงจะต้อง เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ เพื่อที่จะแข่งขันบนเวทีโลกได้ ท่านประธานครับในอดีตจนถึงปัจจุบันนั้น การลงทุนในประเทศไทยเนี่ยถึงแม้เราจะมี บี โอ ไอ และนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเป็นจำนวนมากแต่ก็เราก็ยังมี ปัญหาอุปสรรคเรื่องของบุคลากรก็ดีโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงสาธารณูปโภคที่ เรายังไม่พร้อมเท่าที่ควรและมีปัญหาพอสมควรทีเดียวโดยเฉพาะเรื่อง แรงงานมีฝีมือไม่ว่าจะเป็นช่างเทคนิคหรือวิศวกร ที่จะป้อนเข้าไปสู่ การลงทุนในโรงงานที่ มีเทคโนโลยีในชั้นสูงนั้น ก็ผมก็หวังว่า รัฐบาลจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องเหล่านี้นะครับ ก็ผมเห็นใจครับ การที่รัฐบาลเป็นรัฐบาลผสมนั้น การแก้ปัญหาหรือเตรียมความพร้อมของบุคลากรโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคนั้นไม่ใช่ง่าย เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้กระจายกระจายไปหลายกระทรวง ด้วยกัน ท่านต้องบูรณาการครับท่านต้องทำเป็นทีมทีมไทยแลนด์นะครับที่จะช่วยกัน เตรียมความพร้อมเพื่อดึงดูด และสามารถแข่งขันบนเวทีโลกได้ ก็ผมหวังว่า รัฐบาล ก็คงจะ ได้คำนึงถึง ผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลัก และเป็นผลประโยชน์ที่เหนือผลประโยชน์ของพรรคการเมืองครับกราบขอบพระคุณครับ